เด็กอ้วนพาเที่ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะพาไปกันที่วัดบางจากนะครับ ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ แต่เส้นทางนี้เราจะแบบวิ่งผ่ากรุงเทพไปนะครับ วันนี้เราจะพาชมบรรยากาศถนนเส้นกรุงเทพกันนะครับ เส้นถนนศรีนครินทร์ไปพระรามเก้าวิ่งตัดออกวิภาวดีนะครับ วันนี้เราจะไม่ขึ้นทางด่วนนะครับ เราจะวิ่งข้างล่าง
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเส้นทางไปวัดบางจากกันนะคะ โอเคค่ะ
ไปครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ถนนศรีนครินทร์นะคะ ขวามือนะคะก็จะเป็นห้างซีคอนนะคะศรีนครินทร์นะคะ ซ้ายมือก็เป็นลานจอดรถนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น บี ที เอส นะคะ สถานีศรีนครินทร์นะคะ
เป็นสถานีรถไฟศรีนนท์ สถานีรถไฟ
ตอนนี้อยู่สถานี บี ที เอส นะคะศรีนุช
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข สามสามสี่สี่
ตรงนี้คือแยกสวนหลวงนะคะ เส้นนี้นะคะก็จะเป็นเส้นวิ่งผ่าน พาราไดซ์พาร์ค ซีคอนนะคะ แล้วก็อ่อนนุชพัฒนาการ มุ่งหน้าเข้าสู่บางกะปิ เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ข้างหน้านะคะก็จะเป็น บี ที เอส นะคะ กันตัน กันตันนี่มาจากอะไรนะ
มี
บี ที เอส
น่าจะอะไร
ขวามือนะคะคือศูนย์การค้าห้างธัญญาพาร์คนะคะ ก็จะอยู่เลยพาราไดซ์มานิดนึงนะคะ
อีกห้าร้อยเมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อยที่ศรีนครินทร์ สิบแปด เบี่ยงขวาเล็กน้อยที่ศรีนครินทร์ สิบแปด อีกสี่ร้อยเมตรชิดขวา ชิดขวา อีกสองร้อยเมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสามสี่สี่ อีกสองร้อยเมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนพระรามเก้า เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนพระรามเก้า
ขับผ่านรางรถไฟ ตามป้ายพระรามเก้าเลยนะคะ
แต่พา
ตรงไปก็จะเป็นชลบุรีบางกะปิ
ขับต่อไปบนถนนพระรามเก้าอีกสี่กิโลเมตร
ใครจะไปเดอะมอลล์บางกะปิก็ขับตรงไปได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่เส้นถนนพระรามเก้ากันแล้วนะคะ ปกติเราพาออกแต่ต่างจังหวัดนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ เรามาวิ่งในตัวเมืองกันบ้างนะคะ
มาขับรถเล่นในกรุงเทพบ้าง
เปลี่ยนบรรยากาศมาขับรถเล่นในกรุงเทพ แต่เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ ขับรถในกรุงเทพอ่ะ ขับก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ข้าวมันไก่ร้านนี้อร่อยอยู่
ขับรถในกรุงเทพรถก็จะเยอะเลยจะเยอะมากเลย แล้วก็ต้องคอยแบบดูซ้ายดูขวาให้ดีด้วย บางทีก็อาจจะมีมอไซค์แทรกบ้างอะไรบ้าง ก็อาจจะขับยากนิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลย บางทีก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ทางแยกบ้างโค้งบ้างอะไรบ้าง ที่สำคัญค่ะกรุงเทพก็อาจแบบจะยากตรงที่ว่าแบบถ้าเลี้ยวผิดคือยาวเลย ต้องหาทางกลับรถ โอ้ขวามือคือตลาดเสรีมาร์เก็ตนะคะ ก็เราก็จะผ่านตลาดเสรีมาร์เก็ต อยู่ตรงนี้นี่เอง ซ้ายมือก็เป็นสถานีรถไฟ ถ้าชิดซ้ายนะคะ ก็ไปรามอินทราไปดาวคะนองดินแดงแจ้งวัฒนะได้นะคะ ขึ้นทางด่วนนะคะ แต่เราก็ขับตรงไปนะคะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะ บนถนนพระรามเก้า รถเยอะมากเลย อันนี้คือวันอาทิตย์
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนพระรามเก้า
ไปรัชดา
ขับต่อไปบนถนนพระรามเก้าอีกสองกิโลเมตร
ขับตรงไปถนนอโศกดินแดงนะคะ โหจริง ตึกสวยมาก อ่า เดี๋ยวให้ชมตึกชมเมือง บรรยากาศในเมืองกรุงเทพ วันนี้ออกจากป่าจากเขาเปลี่ยนมาชมตึกกันบ้าง เส้นที่เราพามานะคะ ก็จะเป็นถนน อ่า เขาเรียกว่าอะไร ถนนเส้นที่เราพามานะคะ ก็ไม่ได้ขึ้นทางด่วนหรืออะไรนะคะ ไม่ได้เสียค่าทางด่วนนะคะ ขับวิ่งเส้นแบบอะไรอะ ข้างล่างอะ ข้างล่างวิ่งขับข้างล่างวิ่งยาวมาอย่างเดียวเลย
อีกหกร้อยเมตร ตัดเข้าไปยังถนนอโศกดินแดง
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าอโศกดินแดงแล้วนะคะ
เออคอนโดตึกสูง
วันนี้เป็นป่าคอนกรีต มีแต่ตึกสูง
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เดี๋ยวก็เลี้ยวขวาข้างหน้าก็จะออกไปเป็นถนนวิภาวดีแล้วมั้ง
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนดินแดง
ไม่ได้เลี้ยว ไปติดไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวา
เอายังไงเนี่ย โอ้โอ้มันมั่วชิบหาย ตรงมานี่แล้วไปไหนไม่ได้แล้ว ไปตามทางก่อนแล้วกัน
จะไปเลี้ยวยังไงขับโค้งไป
อีกห้าร้อยเมตร ถนนดินแดงเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยจะเข้าสู่ถนนหมายเลขสามหนึ่ง
ไม่ต้องเบี่ยง อยู่บนถนนเส้นเดียวกัน ขับโค้งไปอ่ะ
ต้องโค้งไปทางโน้นได้ไหม
เออ
อย่างเงี้ยมันโค้งมันไม่ได้อะ พอครับโค้งปุ๊บโดนกล้องปั๊บ
เนี่ยมาบอกให้ชิดซ้ายชิดซ้าย
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนดินแดง
กลับรถสโลว์
จริงๆไม่ได้ชิดซ้าย จี พี เอส ต้องบอกว่าให้ชิดขวา
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนสะพานสามเหลี่ยมดินแดง
บอกก็บอกผิดจริงต้องบอกว่าชิดขวาแล้วก็โค้งไปตามถนน
อีกหกร้อยเมตรตัดเข้าไปยังถนนราชวิถี
เดี๋ยวเราจะต้องไปกลับรถก่อนนะคะ ถ้าในกรุงเทพอะผิดแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหากลับรถยาวอยู่
อย่ามั่วไปไหนกล้องเยอะ โอ้โหอนุสาวรีย์ครับพาทุกคนมาดูอนุสาวรีย์ด้วยกัน
ข้างหน้านะคะคืออนุสาวรีย์นะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ นี่ตั้งอยู่ตรงกลางเลย
ตัดเข้าไปยังถนนราชวิถีแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอย
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปกลับรถนะคะ กลับเส้นทางเดิมของเรา ดูแล้ว
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยแล้วกลับรถ
ไม่ใช่ว่าเราจะต้องวนตรงอนุสาวรีย์แล้วออกกลับมาตรงนี้
เออวันนอน
อีกสองร้อยเมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สี่แล้ววิ่งต่อไปบนถนนราชวิถี
ขอบคุณค่ะ บอกก็บอกผิดนะ เชื่อมากไม่ได้อะ จี พี เอส เนี่ย ขนาดคอยดู จี พี เอส อยู่นั้นเนี่ย อ๋อ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวนรถตรงอนุสาวรีย์นะคะ โอ้ ซ้ายมือมีป้ายรถเมล์เพียบเลย คือจุด ขึ้นรถเมล์จุดหลักเลย จุดใหญ่เลย ทางรถเมล์เมื่อก่อนมีรถตู้ด้วย แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่ขนส่งหมอชิดหมดแล้วนะคะ ตรงอนุสาวรีย์เอาไว้ขึ้นรถเมล์อย่างเดียวนะ ขึ้นรถเมล์ขึ้น บี ที เอส นะคะ
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนราชวิถี ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งอีกหนึ่งกิโลเมตร
ระวังรถเมล์ด้วยนะ
เคยมาไอ้นี่ มันจะผ่าน โรงพยาบาลอะไรกล้วยน้ำไทย
ขับในเมืองต้องระวังด้วยนะคะ ดูถนนดีๆนะ บางทีเป็นถนนสี่เลน บางเลน สองเลนซ้ายต้องแบบชิดซ้าย เลนสองเลนขวาก็ต้องชิดขวานะคะ
ถึงก็ห้ามเลี้ยวมั่ว แบบ
เลี้ยวมั่วไม่ได้นะคะ
โดนกล้อง
มีกล้องเยอะนะ ถนนเส้นนี้รถเมล์เยอะเพราะว่าเป็นจุดใหญ่ที่สำหรับขึ้นรถไปได้ทุกสายทุกทาง นอกจากระวังรถใหญ่รถมอไซค์แล้วก็ต้องระวังรถเมล์ด้วย สนามเป้า สถานีสนามเป้า บี ที เอส สนามเป้านะคะ
อีก สี่ร้อย เมตร เลี้ยวขวาหลังสี่แยกอาคารแสงโสม สาขาถนนพหลโยธิน ทางด้านขวา ไปยังซอยพหลโยธิน สอง
อันนี้เรากำลังจะหาทางกลับเข้าไปวิ่งถนนเส้นเดิมจากเมื่อกี้นะคะ จริงเมื่อกี้เราต้องเลี้ยวขวาออกแต่เราเลี้ยวซ้ายออกมาอนุสาวรีย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปที่เดิม
เลี้ยวขวาหลังสี่แยกอาคารแสงโสม สาขาถนนพหลโยธิน ทางด้านขวา ไปยังซอยพหลโยธิน สอง
ตรงโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ขับต่อไปอีก หนึ่ง กิโลเมตร
ขับต่อไป
จะไปโผล่ตรงอีกตรงทหารผ่านศึก
ตามป้ายถนนวิภาวดีรังสิตไปเลยนะคะ
อีก ห้าร้อย เมตร ชิดขวาตรงทางแยกเพื่อวิ่งต่อไปยัง ถนนหมายเลข สามหนึ่ง
ถนนวิภาวดีอะไรอย่างนี้นี่ครับ ซ้ายมือขวามือเราจะเป็นโรงพยาบาลค่ายทหารผ่านศึก
ชิดขวาตรงทางแยก
นี่ครับเป็นมาโผล่ตรงโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
เรามาออกตรงโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะคะ ถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ โรงพยาบาลอยู่ซ้าย
ชิดซ้ายเพื่อวิ่งต่อบนถนนหมายเลข สามหนึ่ง
โรงพยาบาลอยู่ซ้ายมือ
ขับต่อไปอีก สิบสาม กิโลเมตร
ตอนนี้เราก็เลี้ยวขวานะคะ เข้ามาวิ่งเส้นข้างในนะคะ ตามป้ายดอนเมืองไปเลยนะคะ รถเยอะไม่พออยู่ๆอยากจะเบรกก็เบรกกระทันหันกันซะงั้นน่ะ หวาดเสียวมาก เดี๋ยว อี พี ต่อไปขอออกต่างจังหวัดนะ ขับถนนต่างจังหวัดขับง่ายกว่า รีวิวเส้นทางน่าจะง่ายแล้วก็สะดวกกว่า จากเมื่อกี้นะคะ เลี้ยวซ้ายออกไปนะคะ ก็จะเป็นขนส่งหมอชิดนะคะ แต่เราขับตรงไปนะคะ ตรงตามป้ายวัดเสมียนนารีไปเลยนะคะ สังเกตป้ายข้างหน้านะคะ ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ หรือสนามบินดอนเมืองนะคะ ถ้าสนามบินดอนเมืองนี่ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ อยู่ข้างหน้าเรานะคะ อยู่ขวามือนะคะ ตอนนี้เราก็ชิดซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะตามป้ายปากเกร็ดไปนะคะ ปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะคะ
ตัดเข้าไปยังถนนวิภาวดีรังสิตแล้วเลี้ยวซ้าย ต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ซ้ายมือคือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ ผ่านคลองเปรมประชากร ผ่านโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ตอนนี้เราอยู่ถนนกรุงเทพบางกรวยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น บี ที เอส โทรคมนาคมแห่งชาตินะคะ สถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ กำลังสร้างอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ สถานีนี้ แต่ว่าอีกไม่นานแล้วค่ะ ตอนเนี้ย ขับในเมืองรถก็จะเยอะด้วยนะคะ ทำใจนิดนึง ตรงนี้ซ้ายมือเป็นสำนักงานใหญ่ไปรษณีย์ไทยนะคะ ตรงไปกระทรวงยุติธรรม โรงเรียนการไปรษณีย์ หอประชุมไทยไปรษณีย์ ที่ทำการไปรษณีย์สำนักงานใหญ่นะคะ
อีก สี่ร้อย เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนกรุงเทพบางกรวย ถนนบางกรวยกรุงเทพ
ค่ะ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะ สำนักงานใหญ่เลยนะ ซ้ายมือคือศาลปกครอง รถติดนะคะ นี่ขนาดวันอาทิตย์นะ รถยังติดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนกรุงเทพบางกรวย
นี่เราเข้าเขตเทศบาลนครปากเกร็ดแล้วนะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ แต่ว่ารถติดมากเลยนะคะ จริงวันนี้วันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าก็รถก็เยอะเหมือนเดิม ไม่ว่าจะวันไหนๆรถก็เยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะ กรุงเทพและปริมณฑลอากาศ เอ้ย บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ บวกกับเขาทำสถานีรถไฟ บี ที เอส อยู่ด้วยนะคะ รถก็จะยิ่งติดหนักเข้าไปใหญ่เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานีเมืองทองธานีนะคะ ใครจะมาเที่ยวเมืองทองธานีเดี๋ยวอีกหน่อยก็นั่ง บี ที เอส มาลงด้านหน้าได้เลยนะคะ ยิ่งเดินทางสะดวกและง่ายมากขึ้นนะคะ ขับตรงไปเลย ตามป้ายปากเกร็ดไปเลยนะคะ ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่
อีก สี่ร้อย เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนกรุงเทพบางกรวย ถนนบางกรวยกรุงเทพ ขวาเพื่อวิ่งบนถนนกรุงเทพบางกรวย ขับต่อไปบนถนนกรุงเทพบางกรวยอีก สี่ กิโลเมตร
ตอนนี้เราอยู่ถนนแจ้งวัฒนะนะคะ ตรง บี ที เอส เลี่ยงเมืองปากเกร็ด
อีก สี่ร้อย เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนกรุงเทพบางกรวย ถนนชัยพฤกษ์ ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทนนทบุรี สามศูนย์สามศูนย์
อ่ะอ่ะ
อีก สาม กิโลเมตร
ตอนนี้เราก็ขับรถอยู่บนสะพานพระรามสี่นะคะ โอ้ยเสียดายอ่ะ ไม่เห็นวิวบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้เรากำลังขับผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อจะข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็อยู่ข้างหน้าแล้ว
อีกห้าร้อยเมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่รูรัลนอหนูบอใบไม้สามศูนย์สามศูนย์
ตามนั้น
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่รูรัลนอหนูบอใบไม้สามศูนย์สามศูนย์
อืม
อีกสามร้อยเมตรกลับรถ
ไม่กลับขาถึงแล้ว รู้มีรถบัสแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขามาทำอะไรกัน ลุ้นเอา นี่คือบรรยากาศทางเข้านะคะ โอ้ย ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ แล้วยิ่งฝนตกนี้อาจจะเข้าลำบากนิดนึง อุ้ยแต่รถเยอะมากเลยเนี่ย ไม่คิดว่ารถจะเยอะขนาดนี้เลย ตอนนี้เราก็นำทุกท่านนะคะมาถึงแล้วนะคะ วัดบางจากนะคะ อยู่ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะคะ นี่มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้านะคะ หาที่จอดเอาเอง โอ้ย ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระหน่อย ถนนยังเป็นถนนดินอยู่เลยอะ ถนนดินแล้วก็ อืม เละเข้าไปจอดไม่ได้
สุดท้าย